ใช่ไหมเนี่ยเธอ เนี่ยมันใส่เนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายนะคะ กางเต็นท์นะคะ แคมปิ้งนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ สมุนสมุนของเราก็เพียบพร้อมนะคะ เก็บอุปกรณ์ลงจากรถ อุปกรณ์แบบบ้านๆพี่น้องมื้อนี้ไปแคมปิ้ง ตามเตาแก๊สพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องมากางเต็นท์เตรียมตัวกัน เพราะว่ามาฮอดนี่ก็ประมาณจักประมาณ
เต็นท์ครอบครัว
สี่โมงแล้วค่ะพี่น้องเราก็เลยต้องมาเตรียมกางเต็นท์ซะก่อนคันบ่เตรียมกางเต็นท์อีกจักหน่อยมันสิค่ำเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นต้องเตรียมไว้ซะก่อนมื้อนี้มานำกันทั้งหมดหกคนพี่น้อง รวมละอ่อนน้อยหนึ่งคนก็เป็นเจ็ดคนนะพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานของเราเนาะก็พากันขยันขันแข็งกางเต็นท์นะคะ ช่วยกันคนละไม้ละมือ เตรียมกางเต็นท์ไว้เพราะว่า อีกจักหน่อยมันก็ค่ำมันก็สิต้องรีบต้องฟ้าวเนาะพี่น้อง
มีขึ้นลาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวกิจกรรมของเราก็สิไปหาหอย กุ้งหอยปูปลา
ลอยไปเที่ยว
นะคะเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเนาะอันบรรยากาศร้อนร้อนพี่น้อง เดือนเมษาร้อนหลาย เพราะฉะนั้นเราก็เลยพากันมาหาบรรยากาศแบบบ้านบ้านกางเต็นท์แถวคลองบ้านเราเนาะพี่น้อง ไปไปซอยกันกางเต็นท์สากัน
อันนี้เต็นท์ทำเอง
ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันใส่เนี่ย
จะมาสู้ป่ะเนี่ย เตียงนอนเตียงนอน เต็นท์สนาม นี่คือเต็นท์สนามครับพี่น้อง
สั่งเขามาเขามา หน้าเลยว่ะ
เต็นท์ กางเต็นท์เสร็จแล้วพี่น้อง เต็นท์นี่ถือว่าใหญ่พอสมควร บรรจุคนนอนได้หลายพอสมควรพี่น้อง แต่สำหรับคืนนี้เต็นท์นี้ที่กางนอนกันสี่คนพร้อมด้วยละอ่อนน้อยหนึ่งคน นะคะ อันนี้คือเต็นท์อีกอันหนึ่งนะคะ นอนได้สองคน มื้อนี้เรากางสองเต็นท์
อันวะ
กินบรรยากาศข้างริมคลองนะพี่น้อง
อันนี้นี่ เป็นชั่วโมงเลย
ขอบคุณน้องบิ๊กนะคะ ที่กางเต็นท์ให้นะคะ
นั่งมา
กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง กิจกรรมของใครของมันนะคะ ออกหาหอยกุ้งหอยปูปลานะคะ ตามอัธยาศัยนะคะ เดินเล่นตามริมคลองเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเย็นสบายดีเนาะ ไปเก็บหอยข้างคลอง ไปใส่เบ็ดนำพี่น้อง บรรยากาศสวยงามนะคะ ด้านหลัง เป็นดอยเกิ้งนะคะ เก็บหอยหอยเชอรี่พี่น้อง เก็บหอยเชอรี่ หอยจุ๊บ หอยขมเนาะ บรรยากาศร้อนๆเนาะพี่น้อง บางทีเราได้ออกนอกสถานที่ไปผ่อนคลายนะคะ นอนกลางดินกินกลางทรายนะคะ ก็อาจจะเฮ็ดให้เราผ่อนคลายขึ้นมาบ้างเนาะพี่น้อง นะคะ ใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ดริมคลอง เบิ่งว่ามื้อเช้าเราสิได้ปลาหลายบ่
ไม่ทำเครื่องหมาย แม่ลงแม่ก็ลงเลย
พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีสวยงาม กำลังเย็นสบายดี วิวสวยนะคะพี่น้อง ทีมงานของเราไปหาเก็บหอยกุ้งหอยปูปลานะคะ เริ่มมีอาการสิหิวแล้ว ตอนนี้ก็ต้องจัดหาอาหารนะคะ อาหารแลงซะเกิน ไปเบิ่งเด้อว่าอาหารแลงเราสิเป็นอิหยังสำหรับมื้อนี้นะคะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ พู้นด้านหลังนี่เป็นดอยเกิ้งนะคะ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน บรรยากาศสวยงามนะคะ หาอาหารแลงกันเลยพี่น้อง แม่ครัวนะคะ แม่ครัวเอ้ยแม่ครัว เตรียมตัวได้แม่ครัว แม่ครัวหัวป่าคนงามนะคะ อาหารที่เราจะเตรียมมาพร้อมมื้อนี้ก็คือมาม่านะคะ ต้มมาม่าซะเกินมื้อนี้เนาะ เตรียมตามเอาผักกาดขาวมาใส่มาม่านะคะ มีปลาหมึกพร้อม ปลาหมึกบ่แม่นเอามากินพี่น้อง ปลาหมึกเอามาใส่เบ็ดพะนะ มื้อนี้ก็เลยได้กินมาม่านะคะ ใส่ผักหลายๆ ใส่ผักกาดหลายๆนะคะ เป็นอาหารเลิศรสนะคะ อาหารที่ใครๆก็ต้องชิมนะคะ สำหรับจานนี้นะคะ ลืมใส่ผักพี่น้อง ใส่แต่ปลาหมึก เพราะฉะนั้นก็เยี่ยมเลยจ้า
ให้มันจับตรงนั้นเลยอ่ะจับ เย็น จับ
เรือนี่งาม สวัสดีเช้าวันใหม่นะจ๊ะ ตื่นได้แล้วจ้า ตื่นได้แล้ว นอนสลบสไลเลย พระอาทิตย์มีสองดวง พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกสองดวงพี่น้อง สำหรับการมานอนแคมป์มื้อนี้นะคะ พี่น้องก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ กุ้งหอยปูปลาเฮาก็ได้พออยู่พอกินนะพี่น้อง แล้วก็ มามื้อนี้ก็มากินบรรยากาศเนาะ พร้อมกับกินปลาปิ้งไปพร้อมพี่น้อง ปลาพอพอได้ปิ้งกินเนาะ แล้วก็ต้องกินอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวรีบกลับบ้านค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีพายุเข้า แล้วก็มีฝนเริ่มโปรยปรายมานะคะ ต้องเก็บอุปกรณ์เตรียมกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้อง ที่ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ
รับแล้ว
ตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็รีบเตรียมเก็บ อุปกรณ์การนอนเมื่อคืนนี่เนาะ เพราะว่าบรรยากาศมืดครึ้มท้องฟ้าสลัว พายุจะเข้านะ แล้วก็มีฝนแบบโปรยปลายบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็บ่ทันได้ตกทันทีนะคะ ทีมงานของเราก็เก็บ อุปกรณ์นะคะ เก็บเต็นท์
เก็บตามรูปครับมันไม่ได้ยาก เก็บแบบรวดเร็ว มีวิธีลัด อันนี้เก็บไม่ได้เป็นแบบของมัน แบบเก่ามันจะเก็บง่ายกว่านี้ อันนี้เก็บแบบฟาวก็คือที่บ่แห้ง
ขอขอบคุณน้องๆนะคะหลานๆค่ะ ที่ช่วยกันในมื้อนี้ครั้งนี้นะคะ โอกาสหน้าค่อยมาอีกทีหนึ่งนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีจ้า